วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
วันนี้นี่วัตถุมงคลนี่ไฮไลท์นะ
ครับ
แล้วก็อยากจะบอกเลยนะเป็นวัตถุมงคลที่สมาชิกไม่ควรพลาดเพราะว่าเป็นวัตถุมงคลที่หลายๆสำนักสร้าง
ครับ
มีสมามีไม่ใช่สมาชิกมีครูบาอาจารย์หลายคนตั้งแต่อดีตมาเลยจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็สร้างตะกรุดนี้
อืม
ค่ะ
ตะกรุดนี้ชื่อว่าเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ชื่อน่ารักน่ารักผู้ชายชอบเลย
อ่า นั่นแหละมีสองดอกนะที่อยู่ในถุงก็คือมันเป็นตะกรุดคู่เดี๋ยวจะบอกให้จริงๆมันเราจะไม่เจอแบบนี้
หมาย หมายความว่าไงอาจารย์ตอนเช่าเช่าสองดอกเลยเหรอหรือว่าไง
ใช่ได้สองดอกเลย
มันคู่กัน
ต้องเช่าคือ
หนึ่งชุดมีสองดอก
หนึ่งชุดมีสองดอก
อ๋อโอเค
อ่าหนึ่งชุดมีสองดอกอ่าโอเคอันนี้เขาเรียกตะกรุดมหาบุรุษแปดจำพวก
อืมที่อาจารย์เคยพูดไว้โอ้
ใช่ และใครที่ตามเราเนี่ยจะรู้ว่าเราให้ความสำคัญกับตะกรุดมหาบุรุษแปดมาก
อาจารย์ อาจารย์อย่าพึ่งนะผมข้องใจ
อ่า
มหาตะกรุดมหาจรุดแปดเอ้ยมหาบุรุษแปดจำพวกเนี่ยส่วนใหญ่ผมเห็นมันมีแค่ดอกเดียวไม่ใช่อาจารย์
ถูก
ทำไมของอาจารย์มีเป็นคู่อ่ะ
ยันจริงๆมันมีสองยันนะ
อาจารย์ชุมก็ดอกเดียวไม่ใช่อาจารย์
จานชุมก็ดอกเดียว
ดีใช่ เออผมเห็นทุกคนที่ถ้าผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริงไม่รู้แต่ถ้ามหาบุรุษแปดจำพวกต้องผมผมเคยเห็นแต่ดอกเดียวมีอาจารย์อะมาเป็นชุด two in one สองดอกมา
ไม่ใช่หรอกของพี่ก๊อฟเอาเช่ามาเขามีดอกเดียวไง
ไม่ใช่ของทุกคนที่เห็นเคยเห็น
ถ้าส่วนใหญ่เขาสร้างเนี่ยเขาจะทำแค่ดอกเดียว
เอออาจารย์ชมที่อาจารย์บอกเก่งสุดก็ดอกเดียวนะ
อ่า เพราะว่าตะกรุดนี้คนคนที่เอามาเผยแพร่ทำให้ทุกคนรู้จักก็คืออาจารย์ชุมชัยคีรี
ใช่ที่อาจารย์เคยพูดให้ฟัง
อ่าแต่อาจารย์ชุมเนี่ยท่านสร้างมาเป็นตะกรุดปั๊มที่ทำเยอะมาก
อ่าที่อาจารย์บอกไม่ได้
แล้ว
อืม
อาจารย์มือปั๊ม
ก็ เป็นตะกรุดที่ดอกเดียว
แล้วมันต่างกับของอาจารย์ป่ะ
ค่ะ
ต่างไหมอันนี้มันก็เป็นวิชาอาจารย์สายอาจารย์ชุมชัยคีรีนะก็คือสายเขาอ้อเนี่ย
อ่า อ่าก็ผมถึงถามว่าตอนนี้จุดต่างคือคนอื่นอาจารย์ชุมดอกหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
ของอาจารย์ทำไมของอาจารย์ต้องเป็นคู่อ่า
นี่ไงเป็นคำถามที่ดีอะ
ครับ
ทั้งๆที่ไม่ได้คุยกับมันก่อนนะว่าจะออกอะไรนะ
ครับตอนแรกผมนึกว่าตะกรุดปราบสิ
<laughs>
อ่า
ไม่ใช่
อ๋อที่นึกว่าตะกรุดปราบเมีย
ใช่
ก็เลยบอกเมื่อกี้บอกว่าบุรุษชอบ
เฮ้ย
บุรุษชอบ
ใช
อ๋อเราก็นึกว่ามันรู้รู้ว่าบุรุษแปดจำพวก
่ เปล่าเลย
เห็นไหมไม่ได้คุยกันมาก่อนเลยอันนี้เขาเรียกตะกรุดมหาบุรุษแปดจำพวก
ครับ
ปกติเนี่ยเราจะเคยเห็นแต่ที่เขาทำเป็นดอกเดียว
ใช่
แต่เหตุผลทำไมเราถึงบังคับของเรามาเป็นสองดอก
อืม
เพราะในตะกรุดมหาบุรุษแปดจำพวกว่าด้วยเรื่อง พลังงานหญิงกับพลังงานชายก็คือพลังงานตัวผู้กับพลังงานตัวเมียตะกรุดสมัยก่อนจะมีคู่
เอ้า อืม
ก็คือตะกรุดตัวผู้ตัวเมียยันก็จะมีตัวผู้ตัวเมีย
อ่าใช่ใช่ไอ้ไอ้เรื่องนี้เคยได้ยิน
และคราวนี้ถามว่าถ้าเราเอาตะกรุดตัวผู้ตัวเมียไปอยู่ในดอกเดียวจะเกิดอะไรขึ้น ในหลักวิชาไสยศาสตร์จริงๆทำไม่ได้ไม่งั้นจะเป็นตะกรุดคู่ทำไมไม่ทำเป็นดอกเดียว
อ๋อ
ขนาดถ้าเป็นตะกรุด ตะกรุดคู่ และทำเป็นดอกเดียวเนี่ยเขายังเป็นตะกรุดประทับหน้าประทับหลังเลย
ไปทำหน้าคือหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งเนี่ย
ก็คือเขียนทั้งสองข้าง
อ่าเขียนสองด้านหมุนแล้วก็จะเห็นหมดอ่า
แล้วก็ม้วน อ่า นั่นแหละถึงจะ
ไม่มีใครเขียนด้านเดียวใช่ไหมอาจารย์
เขาไม่ได้เขียนข้างเดียวแล้วก็ม้วนไปยาวๆไม่ใช่ถ้าทำอย่างนั้นคือผิดทันที
อืม นี่อาจารย์พูดงี้คือหมายถึงอาจารย์ชูก็ต้องจารย์สองด้านเหมือนกัน
อาจารย์ชุมปั๊ม
อ๋อก็คือปั๊มสองด้านอาจารย์
ไม่รู้
อ๋อ
ต้องไปดูเอา
เอาเดี๋ยวพึ่งนะ อันนี้อันนี้ผมถามอาจารย์ตรงๆจริงๆตามตำราจริงๆถ้าจะเอาดอกเดียวต้องหน้าหลัง
<laughs> ถ้าเป็นดอกเดียวคือต้องหน้าหลังเท่านั้นเลย
ใช่ไหมอาจารย์ต้องเป็นหน้าหลัง
อืม
ถูก
อาจารย์ที่อาจารย์พูดเนี่ยผมรู้อาจารย์ไม่อยากจะพูดถึงคนอื่น ตามตำราเราพูดของตามตำราจริง
คือวิธีการสร้าง ยันอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นยันคู่ ถ้าเป็นยันคู่ที่มีสองดอกก็
ค่ะ
ครับ
คือยันผู้ยันเมีย
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่แยกเป็นสองดอก ให้จบในดอกเดียวคือจะต้องเป็นตะกรุดสองข้าง ด้านหนึ่งเป็นตัวผู้ด้านหนึ่งเป็นตัวเมีย
อืม ครับ
เวลาม้วน มันก็ถึงจะไม่อยู่ด้วยกัน
อืมอืมอืม
แต่ถ้ามันเขียนด้วยกันแผ่นยาวๆแล้วมันเขียนลงไปแบบนี้
ครับ อืม
ก็คือเหมือนเราเขียนลงไปแบบนี้
อ่าเขียนลงไปพร้อมกันนี้
แล้วเราก็ม้วนไปอย่างนี้มันก็คือตะกรุดดอกเดียว
อ่า
ใช่
มันไม่ใช่ตะกรุดยันคู่
อืม
เพราะเวลาเสกตะกรุดยันคู่จริงๆมันจะมีวิธีเสกโดยการเลือก เสกยันตัวผู้ในเวลากลางวัน
ตัวเมียกลางคืน
เสกยันตัวเมียในเวลากลางคืน
อืม
แล้วตะกรุดคู่เนี่ยถูกระบุวิธีการเสกไว้ทุกตะกรุด หนึ่งพรรษา
ฮะต้องเสกหนึ่งพรรษา
เสกในพรรษาได้หนึ่งพรรษาเต็มเท่านั้น
ที่อาจารย์พูดงี้คือเราเพิ่งออกจากพรรษาอันนี้ก็เพิ่งเสกทางพรรษานี่เต็มๆเหมือนกันอ๋อ
ถูกเนี่ยคือหนึ่งพรรษาเต็ม
อาจารย์แล้วผมถามนิดนึงตะกรุดแปดบุรุษมหาบุรุษแปดจำพวกเนี่ยตามตำราจริงคือตะกรุดคู่ใช่ไหม
ตะกรุดคู่เพราะมันยันยันมันเป็นตัวผู้ตัวเมีย
จริงๆคือมันต้องเป็นตะกรุดคู่
ถูก
อื
นี่คือเหตุผลที่ทำไมบางคนเอาตะกรุดมหาบุรุษแปดของคนอื่นไปใช้
ม แล้วมันไม่เห็นผล
แล้วไม่เห็นผลตามที่ตำรากล่าวอ้าง
ที่อาจารย์เคยพูดไว้ทำไมคนอื่นใช้ไม่เห็นผลเพราะอย่างนี้
อืม
มันอยู่ที่ภูมิปัญญาคนสร้าง
ว่ารู้จริงกันหรือเปล่าเท่านั้น
ถูกถ้าใครที่เรียนเขียนยัน โดยเรียนเขียนผงลบผงมาเนี่ย
ครับ
จะรู้ถึงกรรมวิธีที่ตำราโบราณระบุยันคู่ไว้เลยว่าต้องแยก
ถ้า
เพราะว่าคนที่จะเรียนเขียนผงขึ้นมา มันก็จะเริ่มตั้งแต่เขียนผงปัทมัง
ครับ
ค่ะ
ซึ่งผงปัทมังมันว่าด้วยเรื่องพลังงานกลางวัน
อืม
อ่าแล้วก็ปัทมังแบ่งแยกออกเป็นสามอย่าง
โอ้โหแบ่งแยกออกมาอีกโอ้
อ่าไม่ใช่อย่างเดียวนะปัทมังแบ่งแยกเป็นสามอย่าง ก็คืออย่างที่หนึ่งว่าด้วยเรื่องกำลังของดาวนพเคราะห์
ครับ
ค่ะ
อย่างที่สองว่าด้วยเรื่องกำลังของคุณฝ่ายดี
ครับ
ก็คือเทพเทวาพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายดี
ครับ
อย่างที่สามคือพลังงานด้านมืดหรือที่เรารู้จักคือปัทมังโลกียะ ว่าด้วยเรื่องโลกีที่ยังไม่ผุดไม่หลุดพ้นแห่งโลกีวิสัย
ครับ
อืม
ปัทมัง อย่างเดียวที่เขาเรียกว่าปัทมังก็มีสามอย่างละ คนคิดว่ายันยันปัทมังมีตัวเดียวจริงๆไม่ใช่ ปัทมังมีแม่บทถึงสามตัว อ่า แล้วก็อันนี้แค่เขียนผงนะ
ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็ในปัจใครสำเร็จวิชาปัทมังทั้งสามเสร็จโตมปุ๊บ จะต้องมาเรียนตัวอื่นต่อที่เรียกว่าตีนิสิงเหก่อน
อืม
เหตุผลยันตีนิสิงเหหรือยันห้าเนี่ยเป็นยันที่เราใช้บ่อยมากนะ
ครับ
สังเกตดูจะอยู่ในวัตถุมงคลหลายรุ่นมาก
ค่ะ
ครับ
แม้กระทั่ง พระหลายๆรุ่นที่ยังไม่ออกก็ยันตีนิสิงเหหมด ยกตัวอย่างก็อาจารย์เกือบไปดูหมูก็ยันตีนิสิงเห
อืมหืมค่ะ
เห็นไหมเพราะว่าหลวงปู่โตไปดูฉิมพีก็สร้างยันตีนิสิงเหเพราะยันตีนิสิงเหว่าด้วยเรื่องพลังงานของดวงดาวฝ่ายดี เป็นหลักเลย
อืม ค่ะ
ยันตีนิสิงเหมียันตัวกลางตัวเดียวโดดๆกับยันคู่ด้วย
ครับ
อ่าก็คือเลขในหนึ่งช่องมีเลขเดียวกันหนึ่งช่องมีสองเลข สูงสุดของยันตีนิสิงเหหนึ่งช่องมีสามเลข
โอ้โห
แต่ไม่เคยเห็นใครทำเลย
อืม
เหตุผลเพราะยันตีนิสิงเหที่มีสามเลขมันจะต้องเรียนกันมาอย่างถูกต้อง ใครที่เขียนยันตีนิสิงเหมีสามเลขได้แสดงว่าคนนั้นสำเร็จมูลกันจาย
อ๋อมูลกันจาย
ซึ่งปัจจุบันนี้วิชามูลกันจายไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือเลยอาจารย์
ไม่เคยเห็นใครพูดถึงมูลกันจายเลยมูลกันจายก็ว่าในเรื่องการลบผงเขียนผงเหมือนกัน
อืมอืม
โดยการที่เริ่มตั้งแต่โลกิยะเข้าสู่ขั้นนิพพานเลย อ่า อันไหนเข้าสู่ขั้นนิพพานเลยเพราะฉะนั้น คนที่รู้พื้นฐานแห่งวิชาไสยศาสตร์จริงๆแล้วเนี่ย ถ้ายันถูกระบุให้เป็น สองยันตัวผู้
ครับ
ค่ะ
ตัวเมีย
ครับ
ยังไงเขาก็จะไม่เขียนรวมกัน
ถ้างั้นอย่างที่ต้นรายการที่ผมถามอาจารย์เนี่ยคือผมพูดถูกใช่ไหมว่า ร้อยละร้อยละเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเหมือนอาจารย์เลยส่วนใหญ่ที่เราเห็นในท้องตลาดเนี่ยดอกเดียว
ถูก
ผิดตำราแน่ๆเราก็ไม่รู้ว่าผิดหรือถูก
ไม่รู้ว่าผิดหรือถูก
เพราะว่ามันจานสองหน้าถ้าจานสองหน้า
เขาเขาอาจจะเรียนมาแบบนั้น
ถ้าจานสองหน้านี่คือตำราอาจารย์ถือว่าถูกใช้ได้
คือถ้าถ้าตามตามตำราเราอ่ะ
อืม
เราจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้เรียนตะกรุดมหาบุรุษแปดจากอาจารย์ชุมชัยคีรีนะ และเราก็ไม่ได้เรียนมหาบุรุษแปดของสายอาจารย์ชุมด้วย
งั้นอาจารย์พูดเลยอาจารย์เลยจากสายไหนมาดีกว่าอ่ะ
อ่าแต่วิชาตะกรุดมหาบุรุษแปดจำพวกเราเรียนมาจากสายอุปชารักษ์วัดปังนคร
อ๋อที่ตะกรุดเอ่อ พิสมรอะไรตะกรุดโลกโลกอะไรวะ
ถูกตะกรุดลูกอมโลกธาตุ
อ่าตะกรุดโลกโลกธาตุ
อ่า
อ่า
อาจารย์ก็เลยตำราเดียวกันมาใช่ไหมอืม
ใช่ซึ่งอุปชารักษ์วัดปางนครเนี่ย ท่านเป็นเกจิคือศิษย์ที่เรียนคู่กัน กับอาจารย์ทองเท่าให้เขาอ้อ
โอ้โห
เรียนจากอาจารย์ทองหูยานเลย
องค์แรกเลย
อาจารย์ทองหูยานบรมอาจารย์ทองเท่าเลย
หูยานี่คือองค์แรกของเขาอ้อใช่ไหมอาจารย์โอ้โห
องค์แรกของเขาอ้อเลย ที่สืบสายแบบเห็นชัดเลย
ครับ
แล้วก็ถึงมาเป็นทองเท่า
อืม
อาจารย์อุปชารักษ์วัดปากนครเนี่ยท่านขึ้นเรียนคู่กันเลย
เรียนคู่กับทองเท่าเรียนกับพระอาจารย์ทองเท่าหูยานใช่ไหมครับอาจารย์
อืม ใช่อืม
อืม
แล้วก็วิชาสายวิชารักษ์วัดปางนครเนี่ย มันหายหมด
อาจารย์อย่าอย่าเพิ่งนะถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้ ของอาจารย์ก็สายหนึ่ง แต่มันก็
มันมาจากตำราเดียวกัน
แต่ว่าตำราเดียวกันอาจารย์ชัยก็เขาอ้อเหมือนกัน
ใช่แต่วิชาตะกรุดมหาบุรุษแปดอาจารย์ชุมท่านบอกว่าได้มาจากวัดกลางสงขลา
อ๋อมันก็คนละทางแล้วทั้งนั้นใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่ต้นกำเนิดมันมาจากเขาอ้อทั้งหมดแหละ
กลางสงขลาก็เขาอ้ออยู่ดีอาจารย์
<laughs> ใช่มันมาจากเขาอ้อทั้งหมดและตะกรุดตัวนี้มันอยู่ในคัมภีร์รัตนมาลาของเขาอ้อว่าด้วยเรื่องพิชัยสงคราม
อืม
สายเขาอ้อแบ่งตำราออกเป็นสามส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งว่าด้วยเรื่องการรักษา เลิกยาม
ครับ
ที่ใช้ในการรักษา
ครับ
อีกส่วนหนึ่งว่าด้วยเรื่องเลิกยามการเดินทัพสงคราม
ครับ
อีกส่วนหนึ่งว่าด้วยเรื่องการสร้างเมืองก่อร่างสร้างเมืองก่อร่างสร้างตัวและการทำมาหากิน
ครับ
ก็คือมันรวมทุกอย่างอยู่ในเขาอ้อหมดสมัยก่อนเขาอ้อมีสรรพวิชาเยอะมาก
ครับ
แต่คราวนี้คนที่มาเรียนก็เยอะมากเหมือนกัน
ครับ
แต่ในตำราที่เราเรียนเนี่ย ระบุเลยว่า มหาบุรุษแปด เป็นยันคู่
อ๋อของอาจารย์ระบุเลยตำราของอาจารย์
กรรมวิธีการเสก หัวใจของตะกรุดมหาบุรุษแปดนี่พูดเลยนะอาจครูบาอาจารย์ฟังอาจจะมีครูบาอาจารย์ฟังหลายคน
ครับ
ถ้าไม่ถูกจริตยังไงขออภัยเลยเพราะอันนี้คือสิ่งที่ผมเรียนมา
อาจารย์เรียนมาอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ถ้าไม่ถูกจริตพวกคุณทั้งหลายขออภัยเลยแต่อันนี้บอกเลยเราเรียนมาแบบนี้
โอ้โหอาจารย์พูดอย่างนี้เลย อาจารย์ อาจารย์ไม่เคยพูดอย่างนี้นะ
อ่า
ใช่แล้ว
ว่าไม่ถูกจริตมันยังไงอาจารย์ผมอยากรู้ว่าเนี่ย
อ่า ก็คือเราเราไม่ได้สอนนะ
อ่า
ฟังไว้คือถ้ามีครูบาอาจารย์ที่ดูในรายการเราบอกเลยว่าสิ่งที่เราจะพูดเราไม่ได้สอน
อืม
แต่เราอยากจะเผยแพร่มากกว่า
ครับ
เราจะรู้ว่าตะกรุดมหาบุรุษแปดจำพวกเสกโดยใช้ หัวใจอริยสัจสี่
อืม
ก็คือทุสานิมะ
ทุกสานิมะ
อ่า
ทุก
ทุสานิมะเนี่ยคุณไอ้บุรพาจารย์โบราณเรียกว่าหัวใจเปรต
อ้าว
ก็คือมีเปรตสี่ตัวอยู่ในนรกตัวหนึ่ง
อ้าว
หลุดขึ้นมาว่าทุ
อืม
ตัวหนึ่งว่าสะว่านี้ว่ามะ
อืม
เขาเรียกหัวใจเปรตทุสานิมะ
ครับ
ว่าด้วยเรื่องตัวที่ไม่ตกอยู่ในอบาย
ไม่ตกอยู่ในอบาย
อ่าไม่ตกอยู่ในอบายภูมิทั้งสี่ประการ
อืม
อ่าก็คือไม่เกิดเป็นเปรต
ค่ะ
อ๋อ
ไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน
อืม
อ่าไม่เกิดเป็น อ่า อ่าเขาเรียกอะไรถ้าไล่นะทุถ้าทุนี่ไม่เกิดเป็นเปรต
ครับ
ค่ะ
อ่าสะนี่ไม่เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน
สัตว์เดรัจฉาน นี้
อ่านี้นี่ไม่เกิดไม่เกิดเป็นสัตว์ที่ไม่มีไข่
อ๋อ
ไม่ออกลูกได้ไข่
เออไม่ออกด้วยไข่
อ่ามะไม่เกิดไม่ไม่เกิดในสัตว์ที่ไม่ออกลูกเป็นตัว
อืม
อืม
คือไม่ออกเป็นสัตว์อะง่ายๆใช่ไหม
ถูกไม่ไม่ออกมาเป็นเดรัจฉานทั้งหมดอ่ะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นการที่จะรอดจากการไม่ออกเป็นเดรัจฉานหนึ่ง ก็คือต้องคิดดีทำดีนี่พูดง่ายๆคือคิดดีทำดีแต่กรรมวิธีคือไม่โกรธไม่เกลียดไม่แค้น
ครับ อืม
ไม่อาฆาตพยาบาทซึ่งยาก
โอ้โห โอ้โห ใช่
เพราะฉะนั้นตะกรุดมหาบุรุษแปดจำพวกทำไมถึงสูงมาก
ครับ
จริงๆแล้วบุรพาจารย์โบราณซ่อนเอาไว้ เป็นตัวคาถาว่าด้วยเรื่อง
ซ่อน
ไม่โกรธ
ไม่โกรธ
ไม่สร้างกรรมก่อเวรไม่พยาบาท
อืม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 
อ่า ถ้าเราทำได้ เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฝ่ายดีก็สรรเสริญ
ใช่
อ่าเพราะฉะนั้นทำไมตะกรุดมหาบุรุษแปดจึงถูกกำหนดเสกอยู่ในพรรษาสามเดือน
อืม
เพราะในช่วงพรรษาสามเดือนเนี่ยบูรพาจารย์อดีตบอกว่า อ่าเป็นช่วงที่การเข้าสู่ปริวะคือกรรมคือการปฏิบัติบำเพ็ญพจน์ของเทพพรหมเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกพรรษาพระพุทธเจ้าทำอะไร
อืมอืม จากบัตรออกมาโปรดสัตว์เลยลงจากสวรรค์ใช่ไหมอาจารย์
เสด็จจากสวรรค์โปรดพุทธมารดาลง
ลงมา อ่า
ใช่แล้ว
มา เห็นไหม
ตักบาตรเทโวใช่ไหมอาจารย์ที่เขาลงจาก
ค่ะ
อ่าก็คือโปรดทั้งสาม
สวรรค์มา
สามโลก
โลก
อ่าสามโลก
อันนี้ตะกรุดหัวใจอะไรเมื่อกี้
ก็นั่นเปรตว่าอาจารย์
อ่า เพราะฉะนั้น ทำไมถึงออกพรรษารู้ยัง
ดูแล้วก็เอามาโปรดเทว
รู้แล้ว
ถูก
พระพุทธเจ้าลงมาโปรด
ถูกเปรียบเสมือนว่าเราเนี่ย ถ้าเราดวงไม่ดีเกิดมาจากเวรกรรม
อืม อืม
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเกิดมาจากการปฏิบัติตัวเราส่วนหนึ่งเกิดมาจาก
อืม
สิ่งรอบข้างทั้งหมดส่วนหนึ่งเกิดมาจากดวงดาววันเวลาฤกษ์ยามที่เราเกิดส่วนหนึ่งสี่ประการ
ครับ
ถ้าพระพุทธเจ้ามาโปรดเกิดอะไรขึ้นเหมือนพระมาลัยลงไปโปรดเปรตอะ ทำไมหลุดพ้นอันนั้นพระมาลัยเองแต่นี่พระพุทธเจ้าลงมาโปรด
อืม ครับ ใช่ใช่
วันออกพรรษาเขาเรียกว่าวันเปิดสามโลกของวิชาใต้โบราณ
อ่า ครับ
ซึ่งเราเน้นมากในการเสกพระ อ่า เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
อะไรก็แล้วแต่เคล็ดของบุรพาจารย์โบราณที่เขาไม่เคยพูด
ใช่
อยู่ในตำรา
อืม
แต่เขาสอนกับศิษย์ที่ขึ้นครูเรียนกันปากต่อปาก
ที่อาจารย์บอกตัวตัวมาคุย
อ่าก็คือว่า
สอนกัน
วัตถุมงคลทุกชนิดที่ว่าด้วยเรื่องการลดอบายภูมิ
ครับ
สี่ประการเมื่อกี้
อืม
ค่ะ
ต้องเสกในเข้าพรรษาเพื่อ อะไร
ใครพระพุทธเจ้ามาโปรดเนี่ยอาจารย์
ถูก
อืม
หวังคุณแห่งพระพุทธเจ้า
โหนี่ก็หวังคนที่ใหญ่ที่สุดออกมาเลยอาจารย์
เอ้าอะไรใหญ่กว่านี้มีอีกไหม
ไม่มี
ไม่มี
เพราะฉะนั้นเขาถือบังคับให้เสก ให้ได้สามเดือน
อืม
ในตลอดเวลาสามเดือน พระอยู่ในอุโบสถทำอะไร
สวดมนต์
สวดมนต์
สวดอะไร
ปฏิโมกข์
อ่าปาฏิโมกข์ว่าด้วยเรื่องอะไร
เออเอออ่าใช่ใช่เสียงสองร้อยยี่สิบ
ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อว่าด้วยเรื่องอะไร หลุดพ้น
อืม
พ้นอะไร พ้นอบายทั้งหมด
อ๋อ
อืม
ก็ตรงกับเขาพอดีเลย
ใช่แต่เขาไม่มานั่งบอกแบบนี้นะ
อืมอืม
เขาไม่ได้มานั่งบอกแบบนี้ แต่เขาบอกแค่ว่า ตะกรุดมหาบุรุษแปดจำพวกให้เสกเข้าพรรษาได้สามเดือนนะลูก
ก็เป็นก็คืออืม
จบ อืม
คือไม่ได้บรรยายละเอียดว่าเพราะอะไรเพราะอะไร
น้ำซ้ำในตำราหลายๆเล่ม ไม่ได้บอกวิธีเสกเลย
อ้าวไม่บอกด้วย
ไม่มีบอกแค่ว่าใช้หัวใจอริยสัจ
แค่นั้น
คราวนี้หัวใจอริยสัจยิ่งถ้าคนไม่เรียนไสยศาสตร์มันคืออะไรยิ่งงงเข้าไปอีกอ้าว คนเรียนมาพื้นฐานเบื้องต้นรู้ละมันคือทุสานิมะ
อืม
ค่ะ
อ่าทุอ่าอันนี้คือพอรู้เป็นทุสานิมะ คนที่เรียนมาลึกหน่อยอ่ะรู้แหละที่ทุสานิมะคือหัวใจเปรต
ครับ
อ่าคนที่เรียนมาเฉพาะไสยศาสตร์แต่ไม่เรียนธรรมไม่เรียนบาลี ไม่เรียนปาฏิโมกข์ไม่เรียน การสะกดเข้าคืบไม่เรียนการเขียนผงนิพพานไม่เรียนการเขียนผลปัทมังเว้นวรรคไม่เรียนการ
อืม ครับ
การว่าด้วยเรื่องเขียน ผงตางๆอย่างถูกต้อง
อืม่ อืม
ของสายมอญ ก็ไม่รู้หรอกว่าทุสานิมะมันคืออะไร
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าการที่เราจะเข้าใจแค่ทุสานิมะเนี่ย
ค่ะ
พื้นฐานจริงมันมามันลึกมาก มันลึกมาก มันไม่ใช่เขียนแค่ทุสานิมะแล้วจบ
อืม
น้ำซ้ำตัวคาถาข้างในไม่ใช่ทุสานิมะด้วย
อ้าว
<laughs> อ้าวหนักเข้าไปอีก แต่มันว่าด้วยเรื่องอบายทั้งหมดเลยแปดประการอีกต่างหาก
อ๋อมหา
ที่มันซ่อนเอาไว้
คือมหาบุรุษแปดจำพวกคืออบายทั้งแปดเลยเนี่ยอาจารย์อ๋อ
ถูก คำว่ามหาบุรุษแปดจำพวกก็คืออบายทั้งแปดประการ
อืม
ที่ใครพกไว้แล้วไม่โดนแน่ๆไม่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 
คือไม่เป็นแน่ๆไม่ไม่มีโอกาสโดนอ่ะอ่า
ไม่โดนอ่ะ อ่า ในตำราของมหาบุรุษแปดจำพวกถึงบอกเอาไว้ว่าใครที่บูชาหนึ่ง
ครับ
คนยากจนก็จะกลายเป็นเศรษฐี
ควรจะ อืม
เพราะอะไรไม่ว่าไม่ตกอบาย
ค่ะ
ในเรื่องการเสียทรัพย์
อ๋อ
ใครที่เป็นเศรษฐีจะเก็บทรัพย์ได้นาน เพราะอะไร มะ ไม่พาไปซึ่งการเสียทรัพย์
อ๋อไม่ไปด้วยเออ
อืม
<laughs> เห็นไหม
ไม่ไปในทางที่เสียทรัพย์
น้ำซ้ำ คนที่โชคไม่ดีที่เกิดมาจากวิบากกรรม
อ่าเนี่ย
ทุ ทุสมุทัยนิโรธมรรค
ครับ
ที่เกิดมาจากการเวียนว่ายตายเกิด
ครับ
เป็นภพสัญญาณสังขาร
ครับ
ไม่เป็นไม่โดน
อันนี้หมายความว่าไงอาจารย์ถ้าคนดวงไม่ดี
คนที่ดวงไม่ดีก็เกิดมาจากคำว่าทุในสี่ตัวนี่แหละทุสานิมะนี่แหละ
เออ
ทุก็คือทุสมุทัยนิโรธมรรค
นี่ถ้าเราให้
แปดประการ
คืออาจารย์พูดอย่างนี้คือให้ตะกรุดดอกนี้
ก็คือคนที่ดวงไม่ดีโชคไม่มีโชคก็จะมีโชค
มีโชคอ๋อ เหมือนเทวดาเหมือนพระพุทธเจ้าลงมาโปรดเราใช่ไหมอาจารย์
<laughs> ไม่ใช่คืออันนั้นคือส่วนหนึ่ง การเสกหวังคุณของพระพุทธเจ้า ที่แหวกได้ถึงสามโลก
อืม อ่า
เปรียบเสมือนเรา มีคุณเอาคุณทั้งหมดยัดลงไปในตะกรุดคู่นี้แต่ตะกรุดคู่นี้ต้องมีสองดอก
อ๋อ แต่ตะกรุดตะกรุดชุด มีดอกเดียวไม่ได้
ไม่ได้
สมมติผมเช่าไปกับน้องครับ
เพราะอะไรรู้ไหม จริงๆแล้วคาถามันเหมือนกันแต่มันแค่เขียนสลับตำแหน่งกัน
อ้าว
เปรียบเสมือนเขียนหน้ากับเขียนหลัง
คือประมาณว่าตัวกระถางเหมือนกันจะสลับกันสองดอกไม่ใช่ว่า
ถูกแค่นั้น
ถ้าสมมติผมเช่ามาผมแบ่งกับน้องเป่าคนละดอกไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะมันเป็นตะกรุดคู่
อืม
อ่ามันเป็นตะกรุดคู่
แต่ตะกรุดนี่จานมือ
มือล้วนๆ
อาจารย์ผมถามนิดนึงจานมือกับปั๊มต่างกันเยอะไหมเอาจริงๆตามความคิดของอาจารย์
ปั๊มใช้อะไร
เครื่อง
เครื่อง
มันว่าคาถาไหม
ไม่ได้ว่า
มันตามองหูฟังตาปากว่าไหม
อาจารย์ผมถามปั๊มป้วนเสกไม่ดีกว่าไม่ไม่ไม่ตรงตามตำราใช่ไหมจริงๆแล้วอะตามตำรา
คนที่เขียนตะกรุดมหาบุรุษแปดแบบฉมังเลยนะ
ครับ
เขาเขียนยันตัวหนึ่งคาถาตัวหนึ่งเขาก็ต้องเดินจิตไปว่าคาถาตัวหนึ่ง
หมายว่าเขียนตัวหนึ่งแต่ว่าอีกตัวหนึ่งแล้ว
ถูก
โอ้โห
มันไม่ใช่ง่ายๆนะ
เหมือนโอ้โห
ตะกรุดมหาบุรุษแปดเป็นอะไรที่ทำได้ยาก
เขียนตัวนี้แต่ผม
แต่ต้องไปอีกตัวหนึ่งแล้ว
ต้องผมต้องส่งอีกตัวหนึ่งไว้ก่อน
ถูก
อีกตัวหนึ่งก็ต้องไปอีกตัวหนึ่งโอ้โห
ถูก มันไม่ใช่เขียนตัวไหนว่าตัวนั้นนะเพราะอะไรเราเขียนตัวนี้อยู่เท่ากับว่าเราโดนกรรมตัวนี้อยู่
ถ้างั้นก็ง่าย
ค่ะ
อาจารย์ต้องไปว่าอีกตัวหนึ่ง
แต่ปากเราอะรอดจากกรรมตัวนี้โดยการที่เราไปว่ากรรมตัวหน้า
ไปตัวหนึ่ง อ๋อเหมือน
เปรียบเสมือนถ้าเราพกตะกรุดที่อยู่กรรมตัวนี้ต้องมาหาเราเราไม่โดนแล้วเพราะกู
พอเราพอเราอีกตัวแล้วเรารอดแล้วอ๋อ
ถูกรอดไปแล้ว ไม่งั้นมันพามึงรอดไม่ได้
คาถาเป็นยังไงโอ้โหนี่โคตรยากเลยอาจารย์ทำเนี่ย
ถึงบอกไงใครที่เป็นครูบาอาจารย์ที่สร้างตะกรุดมหาบุรุษแปดไม่ถูกจริตขออภัยเลย
อาจารย์ผมถามนิดนึง
เพราะเรียนมาแบบนี้
ช่วงท้ายของช่วงอาจารย์เนี่ยมีกฎข้อห้ามไหม
ข้อห้ามเหรอ
อืม
ครูบาอาจารย์สมัยก่อนเนี่ยเขา เราเรียนมานะเราก็ถามว่าอาจารย์ตะกรุดมหาบุรุษแปดเนี่ย มีข้อห้ามไหม
ครับ
เขาบอกเราว่าข้อห้ามมันซ่อนอยู่ในตะกรุดแปดประการ
ซ่อนอยู่
จริงๆแล้วเนี่ยมันซ่อนในตะกรุดแปดเรื่องก็คือเราไม่ไม่ทำเรื่องร้ายแปดประการ
อืม
ก็คือไม่โกรธ ไม่เกลียด
อืม
ไม่คิดพยาบาทพาดร้าย
ครับ
ไม่ว่าด้วยกายวาจาใจอ่ะกายวาจาใจจำไว้ว่ากายทำปากพูด
ครับ
ใจคิดสามอย่างเนี่ย
ครับ
อ่า ไม่ทำเรื่องร้ายสามประการ
ครับ
ไม่โกรธก็คือไม่พูดไม่ทำ
อืม อืม ไม่คิดอืม
แล้วก็ไม่คิดสามเรื่อง
ครับ
ยากมาก
ยาก
อ่าแต่จริงๆแล้วตะกรุดมหาบุรุษแปดถ้าใครทำได้แบบถูกต้อง แค่พกแค่นั้นเอง เขาบอกเลยว่าคนยากจนก็จะกลายเป็นเศรษฐี
อืม
คนที่เป็นเศรษฐีก็จะรักษาทรัพย์ได้นาน
อืม
คนที่ไม่มีโชคก็จะมีโชคคนที่โชคร้ายก็จะดวงดี
อืม
คนที่ไม่มียศ
ก็มียศ
ก็จะมียศคนที่มียศไม่ได้เลื่อนยศก็จะได้เลื่อนยศ
ก็ได้เลื่อนยศอืม
อ่าคนที่เป็นผู้ชายไม่มีเมียก็จะได้เมีย
ได้เมีย
คนที่เป็นผู้หญิงไม่มีผัวก็จะได้ผัว
ก็จะได้ผัว
คนที่ไม่มีปัญญาก็จะมีปัญญา
มีปัญญาโอ้โหนี่ก็คุมแล้วอาจารย์งั้นอ่ะ
อ่า นำซ้ำตะกรุดมหาบุรุษแปดถ้านำไปฝัง เมือง บ้าน เพื่อสวนไร่นา
ไม่นาน
ร้านค้าห้างร้านบริษัทหรือสถานที่เสื่อมโทรมที่เป็นจุดศูนย์รวมหลักๆก็จะทำให้บังเกิดขึ้นมาเช่น
ฝังอืม
อย่างเราเนี่ยสำนักก็ฝังตะกรุดมหาบุรุษแปด
ฝังเหมือนกัน
ร้านมันตสยามก็ฝังตะกรุดมหาบุรุษแปด
ก็ฝัง ฝังตรงไหนอาจารย์
ฝังไว้ส่วนไหนก็ได้ของร้านแต่เราจะฝังไว้ที่ใต้พระ
อ๋ออาจารย์ฝังใต้พระ
เพราะว่าตะกรุดมหาบุรุษแปดถ้าเราไปใส่ไว้ในใต้ฐานพระประธานที่บ้าน
ครับ
ค่ะ
หรือพระประจำตัวเราแล้วทำการบูชาเจริญเจริญคาถาก็คืออานาปานสติคือพุทโธกันนั่นเองนะ
เอาแค่พุทโธ
นั่งสมาธิแล้วว่าพุทโธ
อย่างนี้
อ่าก็คือจะรอดพ้นจากพยันตรายทุกชนิด
ถ้าอาจารย์พูดงี้คือสมาชิกถ้าสูเช่าไป พกติดตัวชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งฝังใต้พระบูชาเขาก็ได้เงี้ยอาจารย์
ได้
อืม
ถ้าบ้านไม่ใช่บ้านเราแต่ถ้าบ้านเราฝังบ้านไปเลย
ขุดฝังเลย
คนที่อยู่ในบ้านบ้านหลังนั้นก็จะเจริญงอกงาม
ขุดฝังเลยเหรออาจารย์
คุณฝังเลย
ตรงไหนก็ได้ขวาฝังได้เลย
ฝังไว้ที่คนไม่ข้ามเช่นใต้หิ้งพระ
อ๋อ อ๋อฝังที่คนไม่เดิน
อืม
อ่าฝังที่คนไม่ข้าม
ข้าม คือไม่ควรจะข้ามเขาใช่ไหมมันไม่เหมือนโจรหลงโจรหลงอาจารย์บอกต้องคนข้ามคนเหยียบ
ไม่ควรจะข้ามเพราะสูง ใช่หรือ ไว้บนหลังคาบ้าน
อ๋อไม่ต้องฝังก็ได้ไว้บนหลังคาเลย
ไว้สูงก็ได้
อ๋อ
แต่ถ้ายังถ้าคิดจะไว้สูงไว้ใต้ฐานพระดีกว่า
ไว้ใต้ฐานดีกว่าอืม
อ่าไว้ใต้ฐานพระดีกว่า
อืม
คราวนี้ตะกรุดมหาบุรุษแปดเนี่ย เราให้ความเชื่อถือมาก เราให้ความเชื่อถือมากตรงที่ วัดพุตู
ครับ
สร้างได้แบบรวดเร็วเนี่ยไปถามมหาวุฒิได้
ครับ
ทั้งโบสถ์ทุกจุดของวัดพุตูที่เป็นสถานที่สำคัญสำคัญอาจารย์แขกฝังตะกรุดมหาบุรุษแปดหมด
ครับ
แม้กระทั่งวัดเสื่อมโทรม เราเอาตะกรุดมหาบุรุษแปดไปฝังเนี่ยมีคนเข้าไปบูรณะสร้างเลย
อืม
อ่า ล่าสุดตะกรุดมหาบุรุษแปดในสายวัดพญาต
ครับ
ที่ทำโดยอาจารย์ณรงค์สายวัดพญาตน่ะ
ค่ะ
ไปฝังที่ทุ่งมะขามหย่องซึ่งสมัยนั้นเสื่อมโทรม
อยุธยาเนี่ยอาจารย์อืม
อยุธยา ปัจจุบันคนก็ไปบูรณะกลายเป็นสถานที่เที่ยวเจริญมาเลย
อืม
เคยเอาไปฝังไว้ในที่รกร้างที่เป็นที่พุทธศาสนาปัจจุบันถูกสร้างมาเป็นวัดวาอารามหมดแล้ว
อืม
เราเลยเห็นว่าเล็งเห็นว่าตะกรุดมหาบุรุษแปดเนี่ยมีคุณวิเศษสูงมากเพราะฉะนั้น
ครับ
ใครที่ทำการค้าเอาไปฝังร้าน
ครับ
ฝังไม่ได้ไว้ที่หิ้งพระ
ครับ
ใครที่ดวงไม่ดีเอาไปพกติดตัวไว้
ครับ
อ่าใครที่ หน้าที่การงานไม่ก้าวหน้าทำการค้าไม่ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในบ้านมีแต่เรื่องร้ายผัวเมียทะเลาะกันผัวเมียมีปัญหาพ่อแม่พี่น้องมีปัญหา เอาไปฝังบ้านหรือพกไว้แต่แนะนำถ้ามีปัญหาในบ้านฝังบ้าน ถ้ามีร้านไว้ร้านฝังร้านถ้าเป็นบ้านไว้ใต้หิ้งพระได้ไว้ใต้หิ้งพระ ฝังได้ฝังฝังไม่ได้ไว้ใต้พระประธาน คือบอกเลยว่าเป็นตะกรุดที่ไม่ควรพลาดแล้วอันนี้เป็นรุ่นแรก
ค่ะ
สร้างแค่สามร้อยคู่เพราะตะกรุดมันเป็นคู่นะ
ถูกต้อง
แล้วก็ เรามีโค้ด เราต่อโค้ดแยกไว้เลยเดี๋ยวจะให้เขาขึ้นรูปให้ดู
ครับ ครับ
มีโค้ดรันเลข
ครับอ๋อมีเลขด้วยเหรอ
หนึ่งถึงสาม หนึ่งถึงสามร้อยอย่างดอกนี้นี่
อ๋อ
อย่างคู่นี้นี่เดี๋ยวดูนะคู่นี้เป็นคู่ที่สองร้อยแปดสิบหก
หมายความว่าอาจารย์ทำสามร้อยดอกใช่ไหม
สามร้อยคู่
ใช่แล้วสามร้อยคู่
อืม
เนี่ยก็จะมีอย่างนี้เลย
เป็นคู่เลย
เป็นคู่เลย
เลขเดียวกัน
ไอตัวผู้นี่จะเป็นโค้ดขอไข่อยู่ในสี่เหลี่ยม
ขอไข่อยู่ในสี่เหลี่ยมตัวผู้
อ่า แล้วก็มียันแล้วก็เป็นเลข
ครับ
ถ้าเป็นตัวเมียนี่ขอไข่อยู่ในวงกลม
อืม
แล้วก็เลขเดียวกัน อันนี้เลข
สองเก้าแปด
ไม่สองแปดหก
อ๋อสองแปด
นี่
อ้าว
หก
อันนี้เลขสองแปดหกคู่สองดอก
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเห็นอย่างนี้ก็คือตะกรุดคู่รู้เลยเพราะโค้ดมันแยกผู้เมีย
อืมอืมอืม ครับครับ
อาจารย์นิดนึงเวลาเลี่ยมก็ต้องเลี่ยมคู่กันอย่างนี้
เอาไว้ พกอย่างนี้เลยต้องพกสองดอกนะ
เลี่ยมมันต้องเลี่ยมคู่ใช่ป่ะ
เลี่ยมก็ต้องเลี่ยมคู่อย่างนี้ใช่ไหม
ใส่อย่างนี้ก็ได้
อ๋อแยกแยกอย่างนี้ได้
อ๋อแยกอย่างนี้ได้แต่
แยกอย่างนี้ได้
แต่ต้องแต่
ต้องอยู่ด้วย
อย่าง
ไงต้องพก
กัน
นี้ก็ได้แต่เวลาฝังต้องฝังคู่กันนะ
ด้วยกัน อ๋อแต่ตอนแต่ตอนห้อยต้องยังไง
ห้อยอย่างนี้ก็ได้ให้มันอยู่ติดตัวเราสองดอกอ่ะจะอยู่บน
อืม
อืม
คอดอกอยู่ในเอวดอกก็ได้
แต่ต้องอยู่ในตัวเราอะ
แต่กลัวหายก็เลี่ยมคู่อย่างนี้เลย
ง่ายที่สุด
ง่ายที่สุด
อืม
สร้างแค่สามร้อยดอกแล้วอันนี้ถือเป็นรุ่นแรกนะ
ค่ะ
เป็นตะกรุดมหาบุรุษแปดเราทำเราไม่ใช่ทำครั้งแรกแต่เป็นรุ่นแรกที่รันเลข
ที่จำหน่าย อ๋อรันเลขอืม
อ่าแล้วก็เป็นรุ่นแรกที่มีใช้เช่านะเพราะปกติไม่เคยอะนอกจากจะไปฝัง
เมื่อก่อนไม่มี ใช้เอง ใช้เองหรือไม่ไปดูฮวงจุ้ยฝังให้เขา
ไม่ไม่ใช้ฝัง
คือไปดูฮวงจุ้ยแล้วเขียนให้เขา
ถ้าจะทำสำนักตอนสร้างสำนักก็เขียนมาฝังสำนัก
หมายความว่าอาจารย์ทำเฉพาะของตัวเองอ่ะไม่เคยให้คนอื่นไปดูฮวงจุ้ย
ถูก เคยก็ถ้าเกิดไปเจอบ้านลูกศิษย์เคยฝังให้บ้านลูกศิษย์ที่มันทะเลาะกันทั้งบ้านอ่ะ
ที่มันแย่ๆอาจารย์ทำให้แต่ไม่เคยจำหน่ายเอาง่ายๆอืม
อ่า ไม่มีไม่มี แล้วก็อันนี้ถือเป็นรุ่นแรกแล้วก็รันเลข
ครับ ครับ
อะไรที่เป็นวัตถุมงคลรันเลขเนี่ยมีราคาแพงหมดนะ
อ่าที่อาจารย์บอกไว้
ในวันหน้าเราเคยเฉลยไปแล้ว
ครับ
แล้วก็อันเนี้ยจบตรงที่มีแค่สามร้อยดอก
อืม
ค่ะ
ไม่มีมากกว่านี้เพราะอันนี้
เพิ่มไม่ได้
สามเดือน เสกสามเดือน เป็นตะกรุดที่เสกโดยอาจารย์แขก อ่า เพราะฉะนั้นนี่ถือเป็นวัตถุมงคลที่ น้อยนะ แล้วก็ปีนี้ทั้งปีทำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าอะไรออกพรรษาไปแล้ว เสกเสกไม่ได้ออกพรรษามาแล้วอืม นั่นแหละเห็นไหมเสกเสกไม่ได้ออกพรรษามาแล้ว
ถูกต้อง
อืม
เพราะฉะนั้นตะกรุดที่ทำได้แค่ปีละครั้ง
ครับ
แล้วก็อาจารย์แขกไม่ว่างขนาดนั้น
ไม่ว่าอะไร
สามร้อยดอกนี่กูก็เหนื่อยแล้วอ่าเพราะฉะนั้นนี่ยากนะ
ครับ
อันนี้เป็นรุ่นแรกซึ่งรุ่นสองไม่รู้จะว่างเขียนไหมปีหน้าก็ไม่รู้จะว่างได้ทำไหมนะ
ครับ
มันทำได้เฉพาะเข้าพรรษาด้วย
เพราะมันต้องใส่สามเดือนใช่ไหมตามตำรา
สามเดือน อ่าแล้วมันก็ไม่ใช่ทำง่ายนะหนำซ้ำอันนี้เป็นตะกรุดเนื้อชินวัชรธาตุด้วยนะ
อืม อืม
อืม
ไม่ใช่ตะกรุดธรรมดาตะกั่วทั่วไปด้วย
ไม่ได้ตะกั่วทั่วๆไปมาม้วนมาตัดแล้วม้วนใช่ไหม
ใช่อันนี้เป็นตะกั่วเนื้อชินวัชรธาตุด้วยนะเป็นตะกั่วเอาเนื้อชินวัชรธาตุมาหลอมทำตะกรุด
ครับ ครับ
เพราะของเราอย่างที่บอกต้องดีทุกเม็ด
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ